ครับว่าอาชีพนี้เขาทำอะไรกันมาหล่อเลี้ยงกันมาในอดีตนะครับ จริงๆมันไม่ตั้งใจเป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือเป็นแหล่งเรียนรู้อะไรนะครับ ก็ทำแค่เป็นอาชีพ แต่พอเริ่มมีคนเข้ามาก็ไปคุยต่อ เฮ้ยทำลงปลูกตาล นะครับ พอเพื่อนมาก็ไปคุยต่อ พักหลังโทรศัพท์มันไปทั้งภาพและเสียง คุณเข้ามาคุณก็ยิงไปหาเพื่อนเนี่ยอยู่สวนตาลนะครับ ใหม่ๆก็คุยกันอย่างเดียว พอคุยกันบ่อยเข้าบ่อยเข้า คงจะไม่ไหวนะครับไอ้คันจะพาไปดูบนยอดมันก็กระไรอยู่นะครับ ตาลสดน้ำตาลปี๊บ
ปี
ที่เรากินทุกวันนี้ที่มาจากต้นตาลนะครับ มันออกมาจากงวงเหล่านี้ที่อยู่บนยอด นะครับ อันนี้เป็นผลผลิตของต้นตาลตัวผู้ไม่มีลูก ส่วนต้นตัวเมียจะมีลูกเล็กๆติดที่งวงนะครับแยกต้นชัดเจน จริงๆมันต้องไปสาธิตกันบนยอด แต่ต้นนี้โชคดีนิดนึง เมื่อเช้านี้มันงอกมาที่โคนหนึ่งช่อแล้วไม่ต้องขึ้น นะครับ พูดจริง
ตอนตัวผู้12 ปี
ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ
อ๋อตัวเมียก็ปากได้เหมือนกันใช่ไหม
ปากได้แต่มันทำยากกว่านะครับ
อ๋อ เพราะตัวผู้ไม่มีลูก
ตัวผู้จะมีแต่ลูกเลี้ยงนะครับ <laughs> นะครับอันนี้มันก็คืองวงตาลตัวผู้นะครับก็อย่างที่บอกตัวผู้จะไม่มีลูก จะมีแค่งวงยาวๆแบบนี้ แล้วก็มีดอกเล็กๆลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัวเมียก็จะมีลูกเล็กๆติดที่งวงแยกต้นชัดเจนนะครับ ทีนี้ เวลาที่เขาทำน้ำตาล ส่วนมากจะนิยมทำจากต้นตัวผู้เพราะมันทำง่ายกว่านะครับ ในหนึ่งช่อทั้งหมดนี้มันมีงวงเยอะ
อืม
แต่ถ้าช่อมันเล็กแค่นี้นะครับเวลาทำน้ำตาลอย่าใช้ทั้งช่อ ใช้สัก4งวงก็พอนะครับ ที่มี1ก้านมี3งวงแบบนี้ หักอันบนทิ้งไป1 เอา 2 งวงนี้
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตนิดนึง ทันสมัยหน่อยทันสมัยหน่อย
โดนครอบงำนะครับ <laughs> ดูอีกก้านหนึ่ง ที่ใกล้ๆกันนิดนึงนะครับหักอันบนทิ้ง เอาอีก2งวงนี้ นะครับ ฮัลโหลครับ
ทำไมยังไม่ยาว
ไอ้สี่งวงที่ใช้เหล่านี้ ก่อนที่มันจะหยดนะครับ มันต้องบีบนวดให้ช้ำ6 วันบนยอด ด้วยไม้อันนี้ เขาเรียกไม้คาบนะครับ ในสภาพจริงที่เวลาผมอยู่บนยอด เสียบแบบนี้ไว้หนึ่งข้าง แล้วก็นั่งอยู่บนทางตาลเหล่านี้นะครับก็อย่าให้ล่วงลงมาอย่างเดียวนะใช้ได้นะครับ
เดี๋ยว
จับเขาใส่ทีละงวงนะครับ
ไม่โดนครอบงำแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล โดนครอบงำอีกครั้ง
นะครับ
ไม้คาบนวด
ก็จับเขาใส่ทีละหนึ่งงวงนะครับในไม้คาบเหล่านี้นะครับ วันแรกแค่เตือนเขาว่าคุณโดน6 วันแน่นอน บีบไปงวงละหนึ่งเที่ยวเบาๆก่อนนะครับแบบนี้
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะงวงมันอะ
ประมาณเดือนหนึ่ง วันแรกทั้ง4งวงที่ใช้นวดงวงละแค่นี้ นะครับ พรุ่งนี้เราก็บีบซ้ำไปที่เดิมอีกงวงละ1เที่ยว แต่ให้มันหนักขึ้นอีกนิดนึง พอจะให้หนักขึ้นเราก็ดึงไม้มาหาตัวนิดนึง นะครับมันจะเริ่มแคบขึ้น
ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ
นวดเพื่ออะไร
เพื่อให้แกนกลางมันฉ่ำน้ำให้หมดนะครับ ในวันที่2นะครับทั้ง4งวงนวดงวงละแค่นี้ ธรรมชาติของงวงเหล่านี้เวลามันเริ่มโดนบีบมันจะค่อยๆสร้างผิวตัวเองให้หนาขึ้น แล้วก็แข็งขึ้น ความที่มันสร้างมาแข็งและหนาบริเวณด้านนอกนะครับ มันจะเป็นตัวที่ไปกดแกนกลางเหล่านี้ ให้เริ่มฉ่ำน้ำไปทุกวันนะครับ ทีนี้พอมันเริ่มปรับตัวได้แบบนี้ ตั้งแต่วันที่3ไปจนถึงวันที่5เขาก็บีบไปงวงละ3เที่ยวให้หนักขึ้นไปทุกวันนะครับ ก็ดึงมาอีกนิดนึง
มาแล้ว
ครับ
ช้ำละช้ำละเห็นไหม
อันนี้คือ1เที่ยว
นี่บีบ2เที่ยวน้ำออกเลยเนี่ย
นะครับ พอวันที่4เราก็ดึง วันที่5เราก็ดึงนะครับมันจะหนักขึ้นทุกวันเพราะมันแคบขึ้น วันที่6วันสุดท้ายนะครับให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
สุดทาง
นะครับแล้วก็บีบไปงวงละ5เที่ยวนะครับ ทีนี้ พอบีบนวดเสร็จจนครบ6วันนะครับ ให้ที่กระจัดกระจายพวกนี้จะต้องจัดการมัดให้มันเป็นช่อเพื่อให้มันหยดที่เดียวกันนะครับ เราก็จัดการโน้มเข้ามาหากันแบบนี้
เริ่มมาจานนึงแล้ว
ครับ มันคือที่อยู่ของดอกและเกสรนะครับ เย็นพรุ่งนี้ เราก็จะต้องทำลายดอกที่มันผุดออกมาใหม่ และที่ซ่อนอยู่ในงวงเหล่านี้ทิ้งให้หมด ถ้าเราไม่ทำลายดอกมันทิ้งอีกชั้นหนึ่ง เวลาปาดน้ำตาลมันก็จะไม่หยด มันก็จะไปเลี้ยงดอกทั้งหมดนะครับเท่ากับว่าลงทุนมา6 วันนี้สูญเปล่า วิธีที่เขาทำลายดอกทิ้ง โดยการใช้น้ำใส่กระบอกให้เต็มน้ำธรรมดานะครับ เอาขึ้นไปสวมไว้ ก็คือไปแช่น้ำไว้อีก2 วัน 2 คืนนะครับ น้ำก็จะเริ่มซึมเข้าไปในตาดอกเหล่านี้ มันก็จะเริ่มฝ่อเริ่มด้านแล้วก็ไม่บานอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างท่อนนี้ให้ดูนะครับว่า ดอกที่มันซ่อนอยู่ในงวงเหล่านี้พร้อมที่จะบานในวันถัดไปนะครับ
ตอนนี้ไม่สนงวงตาเลยสนมีดแต่อยากได้มีด คมดี
เรื่องนี้10 ต่อ 1ลุยกันมาแล้วนะครับ อยู่ข้าง10อย่าไปอยู่ข้าง1นะครับตายนะครับ
เชิญตามสบายไม่ถามแล้ว <laughs> ไม่ถามแล้วใช่ไหม
1จุดนะครับที่เปิดให้ดูตรงนี้1จุดอัดแน่นด้วยดอกตั้งแต่6ถึง12ดอกนะครับ เอาแบ่งกันไปนับงวดนี้ออกแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ
มี12ดอก
1 จุดมี 12 ดอก
มีตั้งแต่ 6ถึง12ดอกนะครับ พอดอกแรกก็บานประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเขาก็ร่วงหล่นโทษนะครับ ถ้าเราลองถัวเฉลี่ยเอา8คูณเข้าไปนะครับมันก็ประมาณ 5,200 ดอก 1งวงตรงนี้ ไอ้4งวงนี้ ถ้าไม่แช่น้ำให้มันฝ่อ ประมาณ 20,000 เกือบๆ 1,000 ดอก ฝ่อ น้ำแช่กระบอกนี้หมดประโยชน์ ถอดแล้วก็เททิ้งไปเลยนะครับ พรุ่งนี้เอามีดไปเชือดที่ปลายงวงเขาแบบนี้นะครับ
เช็ดตอนกี่โมงคะ
ก็เช้าหรือเย็นก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันหยดเป็นสีแดงนะไม่ใช่นะครับ
ไม่รู้
ขอโทษครับขอโทษจริงๆเมื่อตะกี้นี่ผมจินตนาการไม่ออกเมื่อตะกี้ตอนฉากที่ผูกอ่ะเพราะตอนนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราผูกสองนะตอนที่อยู่ข้างบนเนี่ยมือจับแล้วใช้วิทยายุทธ
ครับ
ยังไงฮะ
แล้วก็ยืนบนทางตาลเท้าละหนึ่งข้าง
อ๋อขึ้นไปข้างบน
ครับ
แล้ว
แล้วก็คล่อมแล้วก็ยืนคล่อมไว้หนึ่งทาง ประคองตัวเอาเองนะครับอย่าให้ร่วงลงมา
มือไม่จับอะไร
ไม่ต้องจับอะไรจับตีนตาลแล้วก็จับเชือก
ลองไหมล่ะ
ลองไหมเออ
ลองมา
ไม่ลอง
เอาเตี้ยๆแค่นี้พอเตี้ยๆแค่นี้พอ
เออ
ทีนี้ถามว่าทำไมมันหยด เพราะงวงที่เราบีบเรานวดทุกวันมันช้ำทุกวัน ช้ำจนทำให้แกนกลางของงวงเหล่านี้มันฉ่ำน้ำไปทั้งหมด ดอกมันฝ่อจากการโดนน้ำแช่มันก็ไม่ดูดน้ำเลี้ยงดูดสารอาหาร มันมีแผลจากการปาดตัดท่อเหล่านี้มันก็คลายออก นะครับ ทีนี้ตัวความหวานที่มันผลิตขึ้น ก็คือส่วนที่ใบเขากระตุ้น ให้งวงเหล่านี้สร้างขึ้นมาแล้วก็หลั่งออกมาเพื่อล่อแมลงมาตอมดอก ทีนี้หลั่งแล้วมันไม่ออกทางดอกเพราะมันฝ่อ มันจึงผสมรวมไปกับน้ำที่หยดออกมานะครับเวลาเคี่ยวน้ำตาลเราถึงต้องใช้ความร้อนต้มสกัดเอาน้ำออก ให้อยู่แค่ตัวความหวาน พอเขาเริ่มหยดเย็นขึ้นไปเราก็เอามีดเปิดแผลใหม่บางๆนิดนึง เอากระบอกไม้ไผ่ที่ลมควันฆ่าเชื้อใส่ไม้พยอมไปสัก 2-3 ชิ้นไปสวม พรุ่งนี้เช้าไปเก็บเสร็จก็ต้องเปิดอีก เปิดไปเรื่อยๆทุกวันเช้าเย็นจนกว่าเขาจะไม่หยด นะครับ งวงยาวขนาดนี้ถ้าอากาศมันไม่แปรปรวนบ่อย ใช้งานได้ถึง2 เดือน ไม่ต้องร้องต้องขึ้นทุกวันเช้าเย็นนะครับ ไม้พยอมที่เราใส่ก้นกระบอกมันมีรสขมแล้วก็ฝาด ให้ตัวความขมที่มันละลายออกมากับน้ำตาลนะครับ ก็คือตัวที่ไปชะลอการเติบโตของพวกจุลินทรีย์แบคทีเรียตามธรรมชาติ ให้ตัวความฝาดก็คือตัวที่ไปประสานเนื้อน้ำตาลเวลาเคี่ยว พูดง่ายๆสารกันบูดกับตัวประสานเนื้ออยู่ในไม้เดียวกัน นะครับ แต่ถ้าเราใส่มากเกินไปน้ำตาลหยดน้อยเวลาเคี่ยวเสร็จมันจะมีรสขม ใส่ไม่พอก็บูดไวนะครับคนขึ้นจะต้องเป็นคนใส่เอง เพราะเขาจะรู้ว่า อย่างต้นนี้ มีอยู่5กระบอก5ช่อ น้ำไม่เท่ากัน ไอ้ช่อที่1น้ำเต็มทุกวันต้องใส่20ชิ้น ไอ้ช่อที่2มันให้ครึ่งทุกวันต้องใส่10ชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่บรรพบุรุษเราสอนต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ โอ้มันง่ายเนอะ
ถ้าอย่างสี่ช่อนี่มันจะได้ ปริมาณเท่าไหร่
เอาเป็นว่า บีบนวดช้ำพอดีอากาศไม่แปรปรวนบ่อย ไซส์นี้คืนเดียวหยดเต็ม
ออกดอกใหม่
นะครับ แล้วต้นหนึ่งผมเคยทำตั้ง6ตั้ง7กระบอกนะครับ บางทีได้น้ำเกือบ10 ลิตรก็มีต่อต้นต่อวัน แต่ไม่ทุกต้น นะครับ ต้นหนึ่งหลายช่อนะครับ
พี่คะ
ครับผม
ไอเนี้ยพอมันหมดไปแล้วก็เหมือนกับมันเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องออกดอกใหม่ใช่ไหมคะมันใช้ไม่ได้อีกใช่ไหมคะ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อีก
ในขณะที่เรากำลัง ปาดน้ำตาลไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ ตัวนี้จะค่อยๆหมดอายุ
อืม
แต่ในขณะที่กำลังปาดใหม่ๆ ให้ตอนหัดขึ้นใหม่ๆนะครับ
อืม
มันเสียดายจังอีกตั้งหลายงวง ไม่ได้ทำ
อืม
ก็เลยจัดไปอีก4งวงอีกกระบอกหนึ่งในช่อเดียวกัน
อืม
เหลือที่ไม่ได้ทำแค่นี้ ปาดน้ำตาลได้ไม่ถึง7วัน ให้ส่วนที่เหลือพวกนี้ไม่มีดอกบานเลย
อืม
ชิมน้ำดูจืดสนิท ค่อยๆแห้งตายไปทั้งช่อ
อืม อื
นะครับ
ม
ไอ้ส่วนที่เหลือเหล่านี้ก็คือตัวหารรับแรง
อืม
บอบช้ำของตัวนี้
อืม
บีบนวดแค่4งวง ฉันหารด้วย คุณเจ็บปวดฉันหารด้วย
อืม
นะครับ บางต้น เขาไม่ได้แข็งแรงมาก
อืม
ถ้าตัวหารมีน้อย ผมเคยนวดแล้วตายไปทั้งช่อ
อืม
บางต้นมันแข็งแรงมาก ใน1ช่อทำได้2กระบอก ไม่เป็นไร นะครับ แล้วต้นไม้เหล่านี้ ปลูกแล้ว 12 ปีเขาจะเริ่มออกช่อ
โห12 ปีกว่า
แต่ใช้งานไปไม่ต่ำกว่า 200 ปี
อ๋อ
นะครับ ใช้งานไปไม่ต่ำกว่า 200ปี
หลังจากนั้นก็ออกทุกปี
ออกทุกปีนะครับ
ตลอดปีด้วยไหมคะ
ยิ่งถ้าเขาสมบูรณ์ออกทั้งปี
ทั้งปี
ทั้งปี ขยันก็ ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยคอกก็ช่วยเขาบ้าง นะครับ อันนี้เพิ่ง 27 ปี ยังใช้งานไปอีกยาวนานมาก
ยังใช้งานอีก270
เอาเป็นว่า
273
น้ำท่วมขึ้นมาประมาณ 1.50 เมตร แช่ไป6เดือน แล้วก็แห้งไป6เดือน ไม่มีผลกระทบ นะครับ อย่าแช่ทั้งปี สามารถขึ้นได้ทั่วประเทศ เพราะเป็นพืชที่ปรับตัวเก่ง อันนี้ก็คือปาล์มอีกชนิดหนึ่ง นะครับ อินทผลัมก็ปาล์ม ต้นตาลก็ปาล์ม มะพร้าวก็ปาล์มนะครับ อันนี้คือปาล์มอีกชนิดหนึ่ง นะครับ ในภาคชนบท อาชีพนี้เลี้ยงตัวเองอยู่รอด แต่คุณต้องขยันนิดนึง นะครับ ถ้าจะมองในแง่ของหลักเศรษฐกิจพอเพียง คุณไม่ต้องปลูกขนาด 450 ต้น จริงๆนะครับ ปลูกประมาณ 80 ต้น บนพื้นที่ไม่เกิน 2 ไร่ พอตาลมันให้ผล พ่อบ้านเป็นคนขึ้นแม่บ้านแปรรูป คุณไม่ต้องขึ้นทีเดียว80ขึ้นโซนนี้40ต้น พอหมดฤดูกาลมาขึ้นโซนนี้ หมุนเวียนทั้งปี
ปลูกถี่ปลูกห่างสักแค่ไหนถึงกำลังดี
สัก6 หรือ 7 เมตรต่อต้นพอดี
6 ถึง 7 เมตรต่อต้น
ครับ
อันนี้
ถ้าปลูกขนาดนั้นเขาจะสูงช้ากว่านี้ อันนี้ตอนปลูกมันห่าง พอโตมันถี่ไปนิดนึงมันก็เลยสูงไวไปนิดนึง นะครับ
อันนี้กี่เมตรคะ
พี่คะ
ครับผม
ผลิตผลที่มีเนี่ยมีอะไรบ้างคะจากต้นต้นหนึ่งค่ะมีอะไรบ้างคะ
เอาเป็นว่า อย่างต้นตัวผู้
อืม
ได้น้ำตาลจากงวงเหล่านี้
ค่ะ
งวงที่ใช้ไม่หมดนะครับสามารถตัดสดๆแบบนี้หั่นบางๆตากให้แห้ง ต้มกินเช้าเย็น น้ำตาลในเลือดสูง นะครับไขมันในเลือดพวกนี้ ช่วยได้เยอะมาก นะครับ ไอ้เศษเล็กเศษน้อยที่เหลือจาก การทำพวกนี้ มันหล่นลงมา เอาไปทำเป็นถ่าน ถ่านที่ได้จากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ เอาไปบดให้ละเอียด เอาไปผสมน้ำแล้วก็กรองเอาน้ำมาทานนะครับ คนที่แสบร้อนทรวงอกเลอเปรี้ยวช่วยได้เยอะมาก นะครับ ทีนี้ต้นตัวเมีย อันดับแรกได้น้ำตาล พอลูกตาลอายุประมาณสัก70วัน ตัดเอามาทำกับข้าวทำแกงนะครับทำต้มจิ้มน้ำพริก พอลูกอายุประมาณ90วันตัดมาทานสดร้อนในนะครับทำลอยแก้ว เปลือกเป็นอาหารสัตว์เป็นปุ๋ยอย่างดี ตัดไม่ทันเดี๋ยวพอครบ150วันเขาสุกหล่น เอาที่สุกหล่นมายีทำขนมตาล มันก็เหลือเม็ดตาลที่มันแก่มาก เอาไปเพาะให้งอก เดี๋ยวพอมันงอกออกมามันก็จะสร้างอาหารเลี้ยงต้นอ่อนเรียกจาตาล เขาก็ผ่าไปทำจาวตาลเชื่อม นะครับ มันเหลือกะลาตาล เป็นถ่านอย่างดีเป็นฟืนอย่างดี นะครับ ไอ้เปลือกที่เหลือ เป็นอาหารสัตว์ได้อีก นะครับ แล้ว อย่าง ที่เห็นติดต้นพวกนี้จะเป็นใบเป็นกาบเหล่านี้เป็นเชื้อเพลิงในการเคี่ยว นะครับไม่ต้องไปซื้อเชื้อเพลิง นะครับ ที่แน่ๆมันได้ป่าได้ต้นไม้ จะเห็นว่า หลายๆคนพูดว่ามาตรงนี้ อุณหภูมิมันเย็นกว่าข้างนอก นะครับ ผมก็เคยขายความคิดให้กับหลายๆคนไปว่า ป่าไม้เมืองไทยที่มันหายไป 5-6 ล้านไร่ ตรงไหนที่เป็นพื้นที่ราบ ถ้าปลูกตาลได้ถึง2 ล้านไร่ ที่เป็นเนินเขาปลูกอื่นไป มันได้ป่าแน่นอน วันหนึ่งพอป่ามันเริ่มให้ผล รัฐบาลจัดสรรไปครอบครัวละ150ต้นหรือ200ต้น ใช้พื้นที่ประมาณไม่เกิน5ไร่ เทคโนโลยีก็มีคิดค้นมาช่วยเขานะครับ คนก็ได้ผลผลิตจากป่าก็ดูแลป่านะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นแค่ความฝันเนาะ ตัวเมียก็มีลูกติดที่งวง นะครับ
ไอ
ครับ ออกแค่นี้เอง
แค่นี้
แค่นี้แล้วก็ร่วงหล่น นะครับ แมลงครับผม
มันดูดน้ำหวานไง
อ๋อ
พวกแมลงพวกผึ้งจะมาตอมเกสรพวกนี้ แล้วไปตอมเกสรตัวเมีย นะครับ
ปลูกได้ทุกสถานที่ใช่ไหมคะยกเว้นตรงริมเขา ไม่เหมาะกับตรงไหนคะ
บางพื้นที่ ที่เป็นเนินเขาเขาก็งามดีนะครับ มันพยายามส่งทางให้ยาวเพื่อหาแสง บางต้นส่งไปเรื่อยๆ กว่าจะพ้นป่า อาจจะเป็นต้นไม้ขึ้นคุมประมาณสัก 7 เมตร 8 เมตรนะครับ เหลือกิ่วแค่นี้ พอเลยจากที่มันคลอดมันกิ่วมันเริ่มใหญ่ แสดงว่าฉันพ้นป่าแล้ว ฉันเริ่มสมบูรณ์ แต่ในส่วนตรงนี้ ไม่มีอะไรบังแสงเขา มีการตัดแต่งช่วย ขยายเต็มที่ เอาเป็นว่า
ตึก10 ชั้นนั่น
ผมเคยถามเด็กที่รับจ้างอบตาล ประมาณเกือบ30 เมตร มันบอกว่าต้นนั้นนะครับ ขึ้นไปถึงบนยอด เห็นทะเลหาดเจ้าสำราญน้ำทะเลเห็นเลย
30 เมตร
ครับ เชือกหย่อนลงมาแล้วเจ้าของรับช่อไม่ถึง ต้องเอื้อม เจ้าของทนไม่ไหว
คลอง
เกิดมันหลุดตกมาตาย เดี๋ยวงานเข้า เขาก็เลยโค่น นะครับ
แล้วต้นเขาไปทำอะไรบ้าง
อย่างไม้พวกนี้ไปแปรรูป ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ ทำโต๊ะ หรือว่าทำเป็นตัวไม้ในการปลูกสร้างบ้าน ให้ความแข็งแรงทนทานมาก ก็คือทางตาล ที่ยาวออกมาตอนที่มันต้นเล็กๆ ในขณะที่เขายังไม่ออกช่อ ทางเหล่านี้ จะไม่หลุดร่วง นะครับ มันแข็งและชุ่มน้ำ
ไหนพี่ไปอยู่ไหนแล้ว
30 เมตรอ่ะ
เว้ยเดี๋ยว ไม่ทัน
นี่อยู่
อ๋อ นี่พระองค์ แล้วเขาขึ้นไปนวดข้างบนอ่ะ
อ๋อเขาทำอย่างนี้ หน้ามืดเลยนะเนี่ยห้อยไปอย่างนั้นนะเขาไม่ได้ถือแบบที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นแบบไหนแล้วก็ไปอยู่
มันคงมีสเปซ
เออนี่ไงอยู่อีก้นก้าเนี่ยมันคงจะแข็งแรงมาก
ถ้าน้ำหนัก ผมเรียวอย่างเขาว่ามันก็คล่องตัวไงคนอ้วนปีนขึ้นไปอ่ะมันรับน้ำหนักไม่ได้
คือแบบมันต้องเกะกะไปหมดเลยอ่ะนั่นมันก็ยาวๆใช่ป่ะไอ้เครื่องบิน แค่มองไม่พอ
Es duro, tú lo ves y luego nos quejamos de los grupos, de no sé qué, mira.
พอเมื่อยเลย
Que ha subido por este, ¿no? Que está